สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับ นะฮะ พระหล่อโบราณนี้นะครับนะฮะลักษณะนะครับ คราบนะฮะเม็ดทรายบรรยายจากองค์พระองค์นี้นะครับตามที่ได้ส่องนะครับนะฮะ ลักษณะทราย เป็นสีขาวนะครับด้านในนี้ออกประกายนิดๆนะครับนะฮะบางจุดก็ฝังเข้าไปในเนื้อพระนะครับไอ สีขาวๆนะฮะตามชายจีวรตรงนี้เห็นได้ชัดนะครับว่า เป็นสีขาวเป็นขุ่นๆเป็นนวลๆนะครับเป็นดินละเอียดมากนะครับเหมือน เป็นดินนวลเป็นดินนวลนะฮะดินนวลนวลจริงๆนะฮะเหมือนโบราณ เขาว่ากันมาฮะดินนวล นะครับตรงชายจีวรนี่นวลจริงฮะเหมือน อธิบายยาก <laughs> ดินนวลมันเป็นคล้ายๆเม็ดนะฮะเม็ดละเอียดยิบนะฮะเม็ดละเอียดยิบจนเป็นนวลฮะมองไปนวลเลยนะครับนะฮะแล้วก็มีประกายทรายเล็กๆเล็กๆระยิบระยับนะฮะตามดินนวล ที่มองเข้าไป นะครับ ลองสังเกตดูพิมพ์พระชายจีวรนะฮะลักษณะชายจีวร นะครับ นะฮะ ไล่จากด้านบนนะฮะเหลี่ยมเห็นเหลี่ยมไหมฮะเขาเซาะเป็นมุมขีดไม่ใช่เป็น คือแต่งหุ่นเทียนนะฮะแต่งบิดนะฮะเซาะนะครับตามแต่ละเส้นนะฮะ เส้นสองเส้นแรกนี่ก็ดูลักษณะเขาแต่งนะครับนะฮะเส้นที่3นะฮะไหลยาวไปข้างหลังนะครับนะฮะแต่ละมุมแต่ละเหลี่ยมมันไม่เหมือนกันนะครับนะฮะ นะครับ นะฮะใบหน้าหลวงปู่ นะครับ นะฮะ ภาพไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับก็ลองพิจารณาดูนะฮะ ว่า ใช่หรือไม่หลวงปู่วัดบางคลานนะครับ นะฮะดูด้านหลังหน่อยนะครับพี่ๆทุกท่านนะครับนะ เอาภาพด้านหลังกันสักหน่อยนะครับนะฮะ ด้านบนหน่อยก็ได้นะฮะว่ามุมมองด้านบนลงมาเป็นยังไง นะครับนะฮะความ เป็นลอนนะฮะเนื้อพระตึงเป็นลอนนะฮะจีวรฝั่งนี้เป็นชั้นเลยนะครับความหนาสันจีวรนะฮะหนาลึกนะครับพระลึกนะครับนะฮะ นะครับส่วนด้านหลังนะครับด้านหลัง นะครับ นะฮะ นะครับ ชายล่างนะครับชายที่เป็น นะชายเขาเรียกอะไรสังกติใช่ไหมครับ ผมก็เรียกไม่ค่อยถูกนะฮะนะครับ นะครับ ลองสังเกตดูนะฮะไล่ทีละเส้นนะฮะสันเส้นชายผ้าหลวงปู่นะฮะผ้าหลวงปู่นะครับ เป็นเส้นลึกเข้าไปเลยนะครับรอยเกี่ยรอยเกี่ยรอยเซาะนะครับ เห็นไหมครับ เอาชั้นบนสุดนะฮะนะครับนะฮะลักษณะชายจีวรด้านหลังนะฮะความ เขาไม่ได้ลงตรงนะฮะเขาบิดความสูงต่ำนี่ไม่เหมือนกันนะฮะบิดแล้วก็มาปิวสะบัดอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับ นะฮะปิวสะบัดเหมือนผ้า กองสะบัดคลี่ออกไปหน่อย คลี่นะครับ <laughs> พูดไม่ชัดนะครับ ก็ลองพิจารณาดูนะครับ พระหลวงปู่วัดบางคลานหรือไม่นะครับนะฮะธรรมชาติก็เป็นแบบนี้นะครับ นะฮะด้านหลัง นะครับ เหลี่ยมหูด้านหลังนะครับนะฮะ นะครับ ก็ขอบคุณมากนะครับที่มารับชมร่วมกันนะครับ โอ้ย จมูกมุมนี้นะฮะโอ้ยต่อหน่อยได้ไหมเนี่ย <laughs> โอ้ยพลิกกลับมานะครับ ผมหลงมนต์เสน่ห์หลวงปู่อีกแล้ว นะครับ ใบหน้านะครับ คางนะครับ ดูหน้าหลวงปู่หน่อยครับ โอ้จมูกโด่งลักษณะจมูกนะครับนะชายจีวรนะครับ นิดนึงนิดนึงก็เอา <laughs> ขอบคุณครับ สวัสดีครับ